โอเค สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ อยู่ก็เอิ่มน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะนะ อ่ะ โอเค วันนี้ผมเป็นป๊อปนะ เป็นฝ่ายซ่อน เดี๋ยวก่อนนะผมจะรอดได้หรือไม่ ผมจะรอดได้นานสักแค่ไหน นะครับ ก็ตอนนี้ มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดคนนะฮะ หกคนเป็นป๊อป อีกหนึ่งคนเป็น hunter นะฮะ เอาตอนนี้ป๊อปชนะแล้วครับ hunter ตายนะ เริ่มเกมใหม่กันครับ แป๊บ เอ้า ทำไมแปลงไม่ได้ อ่า โอเคครับ เนียนเป็นกล่อง ปึ๊บ หน้าห้า เนียนครับ เนียน คนอยู่กันเยอะแยะเลย นะครับ แล้ว hunter อยู่ไหน อืม ไปรอหน่อยดีกว่า อยู่เฉยๆ ไม่ชอบ อืม hunter อยู่ไหนอะ อุ้ยนู่นไง แบบเนียนก่อน ปึ๊บ แม่แห่ เนียน โอเคครับ hunter hunter ฆ่าตอนนี้ ปึ๊บ ครับ hunter มาแล้ว เขาจะเห็นผมหรือเปล่า มาสองคนเลย หวังว่าจะไม่เห็นนะ โอเค hunter อยู่ข้างๆเลย hunter มองไม่เห็นผม อะไร แค่นั้นแหละ ยิงไปเถอะ ยิงไปเถอะ ยิงอะไรกัน เออ ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ เออ ไป <laughs> ดีมาก ดีมาก นะครับ เช็คก่อน ฝั่งโน้นสถานการณ์เป็นไงบ้าง เป็นไปได้อะ hunter มองไม่เห็นผมอะ ผม ผมอยู่ข้างๆเลยอะ มองไม่เห็น สุดยอด นะครับ จงเนียนต่อไป ตอนนี้เหลือผู้เล่นที่เป็นป๊อปอยู่สองคนนะครับ มีผมแล้วก็คุณ คุณอะไรไม่รู้ อีกคนนึงนะฮะ ตอนนี้ hunter เดินกันยัวเยี้ยเลย นะฮะ แล้วก็ผ่านผมไปหนึ่ง ก็ยังไม่เห็นผมอยู่ดีอ่ะ นั่นนี่มาแล้วแล้ว ป๊อปอีกหนึ่งคน วิ่ง hunter ตายไปหนึ่งคนแล้วครับ hunter ตอนนี้ hunter มีอยู่สี่ครับ คนซ่อนมีอยู่สองฮะ หนึ่งในนั้น <laughs> ผมเป็นกล่องเนี่ย ไม่มีใครเห็นผมเลย ผมซ่อนแบบแนบเนียนมาก นะฮะ ตอนนี้ หนึ่งนาที เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบ กว่าวิ หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ อืม ไปแล้ว Hunter แวบ Hunter ไปแล้วอีกหนึ่งฮะ ยังไม่เห็นผมอยู่ดีครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุณ ที่เป็น คนที่เป็นป๊อปอยู่อีกหนึ่งคนกำลังโดนล่าอยู่นะฮะ ตอนนี้เขาวิ่งไปนู่นแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผม ผมดูว่าผมปลอดภัยนะ อ๋อ ผมดูแล้ว ทำไมไม่มีใครเห็นผม ไอ้บังเกอร์ ไอ้สีแดงๆนี่มันบังผมอยู่ อ๋อ โอเคครับ ถือว่าการเล่นในครั้งนี้ เป็นที่ซ่อนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เวลาจะหมดแล้วฮะ ผมใกล้จะชนะแล้ว นะครับ สี่สิบวิครับ สี่สิบวิฮะ อีกสี่สิบวิครับ อ้าว เรียบร้อยครับ เหลือผมคนเดียวฮะ ที่ผมยังซ่อนอยู่นะครับ ที่ผมยังซ่อนอยู่ <laughs> สามสิบวิสุดท้ายไม่มีใครอ่านผมเจอเลย ตอนนี้อาจจะเป็น ตาแรกเลยที่ผมชนะ ผมไม่เคยเป็นป๊อปแล้วชนะ เฮ้ย เขามาอยู่อะไรตรงนี้อ่ะ อ่าฮ่า รอดไป รอดไป ยัง ยังไม่เห็น <laughs> ไปยิงอะไรตรงนู้น ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ หกวิครับ หกวิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ผมชนะแล้ว นะครับ ก็พอแค่นี้แล้วกันครับ สำหรับ Prop Hunt นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะ ไม่ได้เกมที่มี ไม่ใช่เกมที่มีสาระอะไรฮะ แต่ว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ สามารถโหลดมาเล่นกันได้ฮะ ใน Play Store ครับ พิมพ์เข้าไปว่า Prop Hunt Portable นะฮะ โหลดฟรีนะครับผม โหลดมาเล่นกันได้เลย วันนี้ไปแล้วแล้วกัน บ๊ายบาย